แล้วครับ สวัสดีครับ ก็นี่ครับ ช่วงเอี๋ยวลั่นทุ่งครับมาดูรถเอกดัมซิ่งครับ กี่ปีแล้วนี่ไม่ได้ตั้งศูนย์นี่
ต้องไปเปลี่ยนยางมาประมาณ ปีนึงปะ
ปีหนึ่ง
ปีที่แล้วนี่
ยางปีที่แล้วแต่ว่ากินแล้วเนี่ย
ผมไปเปลี่ยนพร้อมกัน
กินยางแล้วเนี่ย เกิดสาเหตุอะไรครับใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับยางหลังก็บวมอีก ยางหลังบวมแล้วก็เปลี่ยนถ้าประหยัดเงินนะครับก็คือดอกหน้ายังเหลือเยอะ เอกก็ต้องเปลี่ยนแค่ 2เส้น
เปลี่ยนคู่หนึ่ง ผมเปลี่ยนคู่หนึ่ง
แล้วก็เอานั้นมาไว้
ข้างหลัง
หลังแล้วก็เอายางใหม่ใส่ข้างหน้า
ไว้หน้า
ใส่ถูกๆเพราะยาง ปีหนึ่งเปลี่ยนปีหนึ่งเปลี่ยน ยางบวมแล้วนี่ มันบวม เห็นไหมดูทรงเลยบวม บวมข้างในนี่เห็นไหมร่องมันบวมข้างใน ยางนี้ก็กิน <coughs> นี่ก็อยู่ที่
ที่ไหนนะ
หนองจอกยางยนต์นะครับ นี่ครับ
จอกยางยนต์ครับนี่
เปิดตั้งแต่7
เห็นไหม
โมงครับถึง 19 นาฬิกา
พรุ่งนี้
อ้าว 19 นาฬิกาเอ็ก
19 นาฬิกา
จะเข้าเลย
ก็โทรสอบถามตามได้เบอร์นี้ เบอร์โทรนี้เลยครับ อยากได้แบบไหนก็นี่ก็เป็นร้านของน้านะครับ ก็มาแวะมาอุดหนุนสอบถามได้
เหมือนกันทำไมเราหลัง
ไวกว่า
ฮะ
พร้อมกันเลยเด็กสิ
ทำไมเราหลังมันจึงไวกว่า
เปลี่ยนพร้อมกันเลยเปลี่ยนยกชุดเลย
ทำไมเราหลังมันบวมกว่า
มัน burn ไง burn บ่อยไง ต่อไปก็เปลี่ยนแค่2เส้นมันจะได้ประหยัด
เปลี่ยน ใจเย็น
แล้วก็ตั้ง เพี้ยนไปเยอะไหม
เยอะแล้ว
เฮิน
ลบตั้ง11
ฮะ
ลบ11นะเยอะเลยเนาะ
-11
รอแป๊บ
ดู
ไม่ธรรมดาเลย
เพี้ยนเยอะเลยอ่ะ
ตอนนี้
โอ้ ตั้งอีก
นี้
โอ้
พอเราเลย
47 4.7
ดำน้ำเลยเยอะดำน้ำกันเลย
ต้องดูระดับน้ำ มันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ครับตัวนี้
อ๋อระดับน้ำนี่ต้องให้ตรงกลางใช่ไหม
ใช่เนี่ย
แล้ว นะ
ถ้าระดับน้ำไม่ตรงไอ้สีเขียวเห็นไหมฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วผมว่า
มันจะกระพริบเป็นสีแดง ใช่
นี่ พอแล้วพอแล้ว บาท สี่
พังพัง ดูไฟเลี้ยวเขา
เอา
แล้วก็จะตั้งพวงมาลัยแล้ว โอ้ พวงมาลัยอย่างเบี้ยวอ่ะ
ไปเลี้ยวไหม
ฮะ
ไปเลี้ยว
สว่างเลยอ่ะ เบี้ยวแรง
เลี้ยวไหม เยอะเยอะเลย
ยอก
ก็ยากอยู่
ฉีดทำไมอ่ะ
แข็งมันลื่น โอ้
ฮะ ไม่ค่อยถูกกันหรอก
อะไรครับ แจกอะไรดอก
เร็วๆเลยดิทำหน้าตาน่ะนะ
เดี๋ยวไปไหน ร้านไม่ได้หนีไปไหนเนาะ
ร้านนี้เมื่อคืนนี้นอนอยู่นี่กลางคืนเลยเนาะ มีไปไหน
อย่างนี้ขาดแล้ว
นี่มันเบะออกนอกไงพอ พอ
นี่นู่นเขาดูที่เครื่อง
อ๋อจุมะ
พี่ใหญ่แสงช่างไง เออ
เองต้องเอาออกนิดนึง
เอ๊ะรอดูอ่ะ
เอาออกเอา เองเชื่อสายตาพี่ดิเองต้องเอาออกนิดนึงเห็นไหมเฮินก็ดูว่า
นั่นเห็นไหมขนาดเขายังเออแล้ว แข่งขนาดไหน
อือ หัก
ไหน
อย่าว่าหาเครื่องเอา ถ้าช่างเหี่ยวไม่ให้เอาขึ้นมาทำนี่ไม่ได้ทำเลยนะ จริง
ยังโหดอะ รถไม่เคยตั้งศูนย์
ตั้งแต่ไปเปลี่ยนไอ้นี่มาเลยเปลี่ยนแม็กกยาง
ที่ไหนร้านไหนตั้ง
อยู่
นี่ยางจะขาดแล้ว
ต่อกันยาง
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เปแล้วครับเขียวแล้ว นี่คือเรียกว่าตรงของแท้นี่ เห็นไหมนี่ ยังเป๊ะเลยอ่ะ เนี่ยดูระดับสายตากล้อง เมื่อกี้มันเบี้ยวไง0พอ-1 บวก 1 โอเค นี่ก็
ไอ้ที่ว่า
ลูกค้า ฮะ
ไอ้ที่เราซื้อ ทำจารัสกินมัน
เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ใคร อยู่เขตหนองจอกก็เอามา ตั้งศูนย์ของเราได้นะครับ
น้องจอกนี่ตรงข้ามกับโลตัสเลย
จัดไป ตรงข้ามกับโลตัสเลยนะครับ
ตรงข้ามกับโลตัสเลยครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ เร็วๆหน่อยเลย สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน เรา ได้ตูดบ้านโป่งรุ่นเก่าแล้วเราจะเอาไปชำแหละนะครับ แล้วก็จะนำปากตัวนี้ครับ ของ ไม่รู้ของอะไรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะเอาปากออก โซนิกก็มีก็ไม่ยอมมาฉีดเนาะ
ฉีดยังไงมันอยู่ข้างใน
ก็ฉีดเกลียวนี่ไง
แทนที่จะถอดอันนี้ผมฉีดข้างในได้ ฉีด อ๋อเหมือนเดิม
อืม พี่รู้อะไรไหมเนี่ยเออ อู้
ดำบัน
ดึกดำบรรพ์น่ะ
เดี๋ยวเราต้องล้างก่อน อันนี้ร้าน โหลดเตรนะครับ
โอเคคลิปนี้สวัสดี
ไม่มีเตรเอาหมุน
หมุนวะ
หมุนว่าเอาช่วยหมุนว่าเอาจับอะ
เอา
เออมันออกง่ายอยู่อันนี้น่ะ
แค่นั้นแหละเชื่อดิ มีอะไรแค่นั้นแหละน่าเห็นไหม เปลี่ยนอันใหม่แล้ว ยังไม่ทันอะไรเลย โอ้ย
เอาช่วยจับอะ
หมุนไม่ตรงมันก็
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่เลย
ไม่เกี่ยวอีกแก
เยียงอีกแล้ว ไหน
ออกแล้วหนึ่งอัน
โอ้ก็ตัดทิ้งตัวเนาะ
ตัดตัวไหน
ตัดนี่เลยแล้ว
ห่วยคือโหดแท้เอา
ขอให้เชื่อมหน่อย เสียเกี่ยวลม
เกี่ยวเหมือนกันเลย ได้ไหม
ได้
มาแล้วครับพี่น้อง บ้านโป่งผสม
เออ เขามีวิธีการออก
ลืมไปแล้ว นี่บ้านโป่งผสม เดี๋ยวเราไปล้างเกลียวก่อน
ส่วนหมุนเข้าหมุนออก
ทำไปบริจาคว่าวะ
บริจาคไหน
บริจาคให้คนไม่มีเตรง
ผมไง เอาอะ เอามาวะ
จะยากอะไรไอ้ท่อนี้ก็ ซื้อท่อเป๊ปมาก็ได้ตัวเนาะ
นั่นแหละเออ
ท่อ UVC อ่ะ ผิดข้างหรือเปล่า อันนี้อันสั้นอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
โอ้ มาทุกยางกลับบ้านด้วยอ่ะ ช่างเหี่ยวอ่ะ ปาดอีซูซุ
น็อตเดิมใส่ได้เนาะฮะ อุ้ยนี่นี่ ตัวนี้เลย ตัวปล่อยลม
เราก็
พูดอารมณ์
มันต้องไปล้างดีๆพี่อ่ะ
มันแตกอยู่ตัวนี้ข้างใน
แตกตัวไหน
ต้องล้างขัด
ดีๆอะ
ไปบริจาค
อ๋อในที่พี่เอาไปซื้อเหล็กมาใส่เนี่ยเหรอ ปา
เอาไปไหนนะ ใช้ได้เหรอ
ไหน ไหน
โอ้ทิ้งทำไมไว้ขายไปอะไรไอ้นี่มักง่าย
เออ นั่นโดนได้แก้ว
เออ
เออ
ง่าย เศษเหล็กเศษอะไรเก็บมา
ก็มีผ้าอย่างงี้มันก็ดีอย่างงี้แหละนี่
นุ่มกัดฝน
แล้วเวลาออกออกยาก
ไม่อยาก
ตึกขนาดตึกสระบุรี
สิ่งอะไร
ให้บ้านมารถใจตกในมือ
ไม่ต้องไป
ที่ไหน
ไม่รู้
จริงๆอะรถที่เกี่ยวยาว
ยาว
อะไร รายยาว
รถ